พบกับผมอีกแล้วครับไก่พากินพาแล้วทำออนไลน์นะครับ วันนี้เราจะมานะครับสาธิต นะครับ เครื่องวัดสัญญาณนะครับ รุ่นพัฒนานะครับ พัฒนานะครับ 3 in 1 นะครับนี่ครับ 3 in 1 รุ่นนี้นะครับ เราสามารถที่จะนะครับ ใช้กล้องวงจรปิดนะครับ ดูกล้องวงจรปิดได้ด้วยนะครับ แล้วก็ดาวเทียมนะครับ แล้วก็มีดิจิตอลทีวีนะครับ ดิจิตอลทีวีนะครับ เราสามารถดูได้นะครับ อาจจะเป็นแผงหน้าปัดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสีฟ้าหรือว่าสี ออกสีน้ำเงินนะครับ มันก็จะเป็น ของดาวเทียมนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็เป็นสีเขียวจะเป็นของดิจิตอลทีวีนะครับ คุณพัฒนานะครับ มีขายนะครับที่ Shopee นะครับ หรือ Lazada นะครับ ผมสั่งมานะครับ เพราะว่าของเก่ามันไม่ดีแล้วนะครับ มันเสียแล้วเราก็เลยต้องสั่งของใหม่ เราจะหาสัญญาณให้ขึ้นนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับจานนะครับ60 เซนนะครับของ IPM นะครับ และใช้หัวของ Universal นะครับ เป็นของ Universal ตอนนี้มันก็กาลเวลามันก็ทำให้เสียหายไปบ้างครับ แต่ยังใช้ได้อยู่นะครับ จานรุ่นนี้ครับ IPM นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันดูนะครับ พอเราเปิดเครื่องปุ๊บนะครับ นี่เราใช้เสียบหัวเสียบแบบนี้นะครับ มันง่ายต่อการไม่ต้องหมุนนะครับเราก็เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปที่เครื่องนะครับ เครื่องเขาจะมีนะครับนี่ครับ ก็จะมีปุ่มนะครับ ปุ่มให้เลือกนะครับ ก็กดไปทางนี้นะครับ ก็ปิดนะครับ แล้วก็เปิดก็เป็น ดาวเทียมแล้วก็ ดาวเทียมแล้วก็T2 นะครับ แล้วก็AV นะครับ รูนี้ก็คือ ไฟนะครับที่จะใช้กับกล้องวงจรปิดนะครับ 12 โวลต์นะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูนะครับ เราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เราก็เสียบไว้แล้วนะครับ หาสัญญาณมันก็จะขึ้นโลโก้มานะครับ พัฒนานะครับ นี่ครับ สมมติมีสัญญาณนะครับ
เพราะเมื่อเป็นการรักษาโรค
มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ
ยากลับไม่ใช่ทุกอย่าง ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่นักเภสัชศาสตร์จูเลียน
นี่นะครับ
เคิร์ชไฮเนอร์กล่าวเอาไว้
นะครับ
ในทางอุดมคติแล้วนะคะ แพทย์ควรจะอยู่กับคนไข้ตลอดกระบวนการรักษา
แล้วก็กด info เข้าไปดูนะครับ
และมันไม่ใช่เฉพาะยาโดยตัวมันเองที่มีผล
เราลดเสียงหน่อยนะครับ
มันยังหมายถึงวิธีการที่คนไข้ได้รับการดูแลค่ะ
ลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะครับหน้าจอก็ 4.3 นิ้วนะครับ
แล้วก็เอาใจใส่
ลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะครับ
และการที่คนไข้ได้รับการบอกเล่าถึงวิธีการรักษา
เมื่อมันพบสัญญาณมันจะส่งเสียงหวีดมาประมาณสัก
ดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วนะคะ
10 วินาทีนะครับ มันก็หายไปนะครับ
แพทย์ในฐานะตัวบุคคลจึงมีความสำคัญค่ะ
เรา info ดูนะครับว่าสัญญาณขนาดไหนครับ
และไม่สามารถถูกชดเชยได้โดยการให้ยาทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
นะครับ เครื่องนี้ก็ให้ดาวเทียมมา 22 ดวงนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมใช้ KU band อยู่นะครับมันก็ของ
เมื่อพูดถึงการบำบัดแบบพื้นบ้าน ความเชื่อในตัวแพทย์และความเชื่อในผลของยา
PSI นะครับ
รวมไปถึงการรักษาเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นพิเศษ
OTA PSI นะครับมันก็จะได้สัญญาณอยู่ที่
ที่จะส่งผลต่อความสำเร็จของการบำบัด
ประมาณสัก
และการใช้ยาเทียมส่งผลให้เกิดการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
90 นะครับ 90
และความกลัวถึงผลข้างเคียงจะลดลงเหลือน้อยที่สุด
96 นะครับ 96 นะครับ แล้วเราดูสัญญาณสีเขียวด้านล่างนะครับมันจะขึ้นมาให้ดูนะครับ
ดังนั้นเมื่อพูดถึงเรื่องการบำบัดทางธรรมชาติแล้ว แนวโน้มก็มุ่งไปที่การรักษาตัวเอง
ส่วนใครที่ใช้จานดำนะครับก็
ความต้องการเช่นนี้เพิ่มขึ้นทั้งในด้านจำนวนและเรื่องของการรักษา
กดออกไปนะครับแล้วก็ กดไปที่ Z นะครับ
วอล์ฟกังเคิร์น
Z ดาวเทียมนะครับ
บอกว่าบริษัทฮีโอผลิตเพียงสารขั้นที่สองเท่านั้น
ทีนี้เขาจะมีให้เลือกนะครับ
ซึ่งเป็นยาที่ทันสมัยและซับซ้อน
ตอนนี้ผมใช้ KU นะครับไทยคม
และมีตัวยามากกว่าหนึ่ง
6 แล้วก็ไทยคม 8 นะครับ ก็เลื่อนขึ้นมานะครับ
เราเชื่อว่าการบำบัดแบบ พื้นฐานและการบำบัดโดยวิถีธรรมชาติจะได้รับการยอมรับมากขึ้นในช่วง
C band เราก็จะ ใช้ C ไทยคมนะครับตัว C ด้านบนนะครับ
ไม่กี่ทศวรรษหน้ามีการศึกษาโดยสมาคมนักวิจัยผู้บริโภคซึ่งกล่าวว่า
แต่ของผมตอนนี้ผมใช้ KU นะครับมันเลยไม่มีสัญญาณนะครับ ถ้าเราจะใช้
20% ของชาวเยอรมันเชื่อมั่นในระบบการบำบัดแบบพื้นบ้านนั่นแสดงว่า 1 คนใน 5 ยอมรับมันแล้วล่ะครับเขายอมรับมันจริงๆนะครับ
C ไทยคมนะครับ แล้วก็ดาวเทียมเรามีให้เลือกเยอะนะครับนี่นะครับ ของ KU Extreme นะครับ C band Extreme นะครับ KU
ผลจากการสำรวจของแพทย์ในการแข่งขันฟุตบอลลีกเยอรมันชั้นนำ
Extreme แล้วก็ หลายดาวเทียมนะครับมีเยอะครับมีเยอะ
อย่างเช่นบุนเดสลีกา
มีเยอะ 22 ดาวเทียมนะครับ
92% ของนักเตะใช้การบำบัดแบบพื้นบ้านด้วยเช่นกัน
ครับเครื่องรุ่นนี้เหมาะนะครับกับ
การรักษาส่วนใหญ่เพื่อแก้อาการฟกช้ำและฟื้นฟูกล้ามเนื้อขาที่มีค่าของพวกเรา
ช่างนะครับหรือว่ามือใหม่หัดขับนะครับ มันหาสัญญาณง่ายมากเลยนะครับไม่ต้อง
มันได้รับความนิยมก็เป็นเพราะว่ามันประสบความสำเร็จและไม่ถือเป็นการโดปยา
วุ่นวายนะครับ ส่วนใครที่จะ เครื่องมันอัปเดตก็มันมีนะครับเขาขอไฟล์จากเจ้าของมาแล้วก็เอามาเสียบตรงนี้นะครับ
แต่การบำบัดโดยธรรมชาติก็ใช่ว่าจะไม่มีอิทธิพลเอาเสียเลย มันส่งผลต่อจิตใจและเมตาบอลิซึม
เอามาเสียบตรงนี้ครับมันก็จะอัปเดตนะครับ
ซึ่งนี่คือคำเตือนจากนักจิตวิทยาปอเอง
ก็ส่งไฟล์มาทาง USB อะไรแฟลชไดรฟ์นะครับก็มาเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ
จอห์นวอสนีได้รับการสาธิตในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา
สามารถอัปเดตได้เลยครับ แต่เครื่องรุ่นนี้มันมี OTA เองนะครับแต่ว่า
มันเป็นการต่อต้านความเชื่อและแต่มันเป็นหัวใจ
ถ้าอยาก ให้ก็ ขอไฟล์เข้ามาแล้วก็เสียบได้เลยนะครับ
แต่สถิตินำไปจากเซนต์จอห์นที่ได้ทำให้สวนสมุนไพรเล็กๆต่อไป
มันก็จะอัปเดตแล้วครับ ตอนนี้ผมใช้
อุตสาหกรรมเวชภัณฑ์ในลำดับต่อไปจะเอามันเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์
ของดาวเทียม KU band อยู่นะครับ ไทยคม 6 และไทยคม 8 นะครับ
แม้แต่คนในสมัยโบราณ
ก็กดไปครับ กดไปก็ นี่ PSI โอเค เดี๋ยวออกก่อนครับ ผมกดผิด <laughs> ครับกดปุ่ม Z นะครับ นี่ปุ่ม Z แล้วก็เลื่อนลงมาอยู่ที่ ไทยคม KU ไทยคม 6 และ 8 นะครับ แล้วกดไป นี่ครับ
มากที่สุดจะเป็นอันตรายเป็นเท่าไรนั้น ต้องได้รับการประเมินสำหรับยาและการรักษาเป็นอย่างๆไป
ก็ ลง info ครับ info เห็นแล้วครับ
นักเภสัชศาสตร์จูเลียแคชไนเนอร์
สัญญาณก็จะมาเลยนะครับ
แนะนำว่า อย่ากินยาเกินกว่า
สัญญาณจะมาอัตโนมัตินะครับแล้วก็
ขณะเดียวกัน เพื่อลดปฏิกิริยาในระหว่างกันให้เหลือน้อยที่สุด
เราสามารถเอากล่องไปเสียบได้เลยนะครับกล่อง PSI นะครับก็ไปเสียบได้เลยมันจะ OTA อัตโนมัตินะครับ
ผลของยายังได้รับอิทธิพลจากความผิดปกติทางพันธุกรรม และเป็นความ
ต้องให้ได้สัญญาณตรงนี้ได้สีเขียวให้ได้มากที่สุดนะครับ
ของแต่ละคน ได้แค่ไหน
นี่ให้ได้มากที่สุดได้ 100%ก็ยิ่งดีนะครับ
การ ที่ จากการให้ยา
ให้ได้มากหาสัญญาณให้ได้มากที่สุดนะครับ
มียาที่สามารถให้ในปริมาณมากได้นะคะ
ประมาณ 100% นะครับ เครื่อง
แล้วก็มียาที่ต้องให้ในปริมาณน้อยๆ
กล่องของท่านก็จะอัปเดตอัตโนมัตินะครับ OTA อัตโนมัติเลยนะครับ
เพราะมันจะสามารถกลายเป็นพิษได้อย่างรวดเร็วในปริมาณมากๆค่ะ
เสียบอะไรก็อัตโนมัติเลยครับ
ขณะเรื่องเหล่า
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กด
มาที่ถูกต้องสำหรับผู้ป่วยค่ะ
กระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ
และใครก็ตามที่มองไปในอนาคตก็ควรจะถามว่า
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้
ฉันจะรับมือกับความเครียดและเอาชนะความกลัวได้อย่างไร
ก็ขอสวัสดีครับ ดูเมฆครับเมฆ ฝนจะตกด้วยครับขนาดเมฆเยอะขนาดนี้ครับสัญญาณยัง 90 กว่านะครับ
ชนะความกดดันก็สำเร็จ
สุดยอดเลยครับ
และตระหนักถึงตนเองได้อย่างไร
ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ
โดยที่
สวัสดีครับ
ไม่ใช้ยา